เมื่อพูดถึงการคุมกำเนิดก็มีหลากหลายวิธีให้เลือกสรรนะครับ แต่วิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นการคุมกำเนิดด้วยถุงยางอนามัย ซึ่งมีมากมายหลายรูปแบบ หลากรส กลิ่น สีและผิวสัมผัสครับ แถมตอนนี้ยังมีพัฒนาก้าวหน้ากับผลิตภัณฑ์ล่าสุด ถุงยางอนามัยชนิดใหม่ ที่เรียกว่า easy on shape เว้าโค้งเข้ารูป ยืดหยุ่นได้ตามลักษณะที่เป็นคุณ และยังสวมใส่สะดวกสบาย ให้สัมผัสที่แนบแน่นเป็นพิเศษ ชายใดที่ชื่นชอบความรู้สึกแบบธรรมชาติ รับรองว่าโดนใจสุดๆเลยละครับ ถ้าจะมอบความรักให้กันและกันด้วยความมั่นใจ อย่าลืมสื่อความรักผ่านถุงยางอนามัย ปลอดภัยแน่นอนกว่านะครับ
The loneliness that I once felt inside my heart. Oh yeah. Boy, if you could read my mind, I'm sure that.